นิยายเรื่อง นางรำ โดยอาริตา บทที่ 13 พี่ไทยชะงักเท้า เขายังไม่ได้หันกลับมาเผชิญหน้ากับเกณฑ์เกต แต่เสียงเอ่ยทักท้วงของหล่อนทำให้เขารู้ว่าแต้มต่อกำลังเป็นของเขา ชายหนุ่มเก็บซ่อนรอยยิ้มแห่งความปิติยินดีเอาไว้อย่างแนบเนียน เมื่อค่อยๆหันกลับมาและนั่นเกณฑ์เกตก็ตามเขาไม่ทัน หล่อนยังอ่อนเกินไปอ่อนมากๆมีอะไรเหรอครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพเกณฑ์เกตนึกไม่ออกเหมือนกันว่าผู้ชายท่าทางกระด้างดุดันในคืนนั้นหายไปไหนเสียแล้ว เขาดูแตกต่างออกไปหญิงสาวเดินเข้ามาใกล้เขา แค่เพื่อนใช่ไหมคะ เขากระพริบตาทีๆมองดูเกณฑ์เกตเหมือนพิศวงสีหน้าของเขาอีกนั่นแหละที่ไม่มีพิรุธใดๆ มันซื่อเสียนักหนา ครับ ถ้าแค่นั้นจริงๆก็ หล่อนเผลอยกไหล่ขึ้นเล็กน้อยทั้งที่กริยาแบบนั้นน้อยนักที่หล่อนจะแสดงออก คงไม่เป็นไรมั้งคะ เขายังทำท่าเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินกับหูนั้นเลย คุณแน่ใจนะ แค่เพื่อนไม่มากไปกว่านั้น หล่อนบอกย้ำพี่ไทยยิ้มออกมาได้เขายื่นมือมาข้างหน้า ครั้งนี้เห็นกริยาเหมือนลังเลของหล่อนเขาก็หดมือกลับ ผมลืมไป เกณฑ์เกตหัวเราะเมื่อทำแบบนั้นหล่อนดูรื่นเริง เขาชอบเวลาที่หล่อนเป็นแบบนี้เพราะดูเหมือนว่าทั้งหน้าของหล่อนจะเคลื่อนไหวไปพร้อมกันหมด แววตาริมฝีปากเสียงหัวเราะที่บอกถึงความจริงใจไม่มีจริตมารยา เสียดายเสียดายนิดเดียว เขาทอดถอนในอก หากหล่อนมีมากกว่านี้ มากกว่าทางด้านฐานะเกียรติยศชื่อเสียง ส่วนตัวและตำแหน่งแห่งหนที่จะยืนได้ผงาดกว่านี้ ในสังคมระดับเดียวกับเขา ชายหนุ่มบอกตัวเองโดยแทบจะไม่ได้หยุดคิดเลยว่าเขายินดีที่จะเลือกหล่อนแล้วเขี่ยชนาทิ้งออกไปทันทีโดยไม่ต้องมาคิดกระอักกระอ่วนอย่างเดียวนี้ แต่ความปรารถนาของเขามันก็มี เขาอยากได้เกณฑ์เกตแม้จะยกย่องหล่อนไม่ได้ในฐานะเมียเอก แต่เขาก็ยินดีจะเลี้ยงดูหล่อนเก็บหล่อนเอาไว้เป็นของเขาแม้ว่าจะต้องลงทุนลงแรงหน่อยก็ตามที เขาอดทนรอได้นับประสาอะไรกับเรื่องแค่นี้ เรื่องธุรกิจเหนื่อยยากกว่านี้มากมายเขาก็ยังทำสำเร็จนี่นา เกณฑ์เกตยื่นมือของหล่อนมาตรงหน้าเขา อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ เขาเอื้อมมือออกไปกระชับกับมือของหล่อน ภาพนั่นทำให้ระวีชะงักเพียงแค่ประตู และผลุบเข้าไปใหม่ รู้ว่ายังไม่ควรออกไป และควรจะทัดทานพวกผู้ใหญ่เอาไว้แต่ในห้องนี้ด้วย ขอบคุณมากครับที่เข้าใจผม ขออย่างเพื่อนนะคะ ขออย่าว่าอย่าพูดเรื่องเงินเงินทองทอง อย่าพูดเรื่องซ่อมบ้าน งั้นผมขอข้อหนึ่ง ฉันไม่รับปากนะคะ เรื่องคุณอาร์ม เขาพูดต่อ ข้อนั้นผมตั้งใจจริง ให้ผมได้ทำตามเจตนาของผมด้วยแล้วกัน เกณฑ์เกตเงียบไปชั่วอึดใจหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า ก็ได้ค่ะเพื่อเขา เพื่อคุณแม่ สิ่งที่คุณจะต้องทำถ้าสำเร็จ มันจะเป็นบุญกุศลของคุณเอง ฝากเขาด้วย ฝากเขา ริมฝีปากของเกณฑ์เกตสั่นนิดๆ บางที ดวงตาของหล่อนเหมือนมีหยาดน้ำ ตามมาหล่อเลี้ยงจนววับ เขาจะมีโอกาสสักหน โอกาสที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเวทนาหล่อนจนอยากจะรั้งร่างแบบบางนั้นเข้ามากอด แต่เขาก็ทำไม่ได้ เกณฑ์เกตไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาจะทำกริยาแบบนั้นกับหล่อน ท่าทางถือตัวของหล่อนก็เป็นข้อบ่งบอกว่าหากเขาต้องการเข้าใกล้ เขาควรจะเลือกทำในสิ่งที่หล่อนชอบเท่านั้น ไม่ใช่เอาความชอบของตัวเองเป็นที่ตั้ง อดเปรี้ยวไว้กินหวาน พี่ไทยปลอบตัวเองมองดูวงหน้านวล ผิวเนื้อสีน้ำผึ้งนั่นด้วยแววตาอ่อนโยน เขาไม่เคยรู้สึกเต็มไปด้วยความเร่าร้อนรุนแรงเท่านี้มาก่อน ไม่ว่ากับผู้หญิงคนไหน และหากเป็นไปได้ เขาอยากจะโยนความเป็นสุภาพบุรุษที่กำลังห่อหุ้มตัวเองเอาไว้ทิ้งไป แล้วกระโดดเข้าใส่เกณฑ์เกต ทำอย่างที่ใจมันเรียกร้อง แต่คืนทำแบบนั้น เกณฑ์เกตอาจจะช็อกไป แล้วหลังจากนั้นเขาเชื่อว่าการข่มเหงหล่อนไม่ใช่เรื่องง่าย ท่าทางหล่อนไม่ใช่ผู้หญิงที่จะโอนอ่อน เพียงแต่การเล้าโลมถูกเนื้อต้องตัว ประจุไฟฟ้าในตัวของหล่อนคงยากที่จะต่อขั้วอีกขั้วเข้าติดง่ายๆ ขอบคุณนะคะ ที่คุณจะทำเพื่ออาม บูบหนึ่งที่พี่ไทยระอายอย่างรุนแรง เมื่อเกณฑ์เกตมองเขาด้วยแววตาบริสุทธิ์เพียงนั้น น้ำตาที่ยังวอบวับในดวงตาของหล่อน เหมือนน้ำกรดรดใจของเขา เพราะชายหนุ่มรู้ตัวเองว่าเขากำลังคิดกับหล่อนอย่างไม่บริสุทธิ์ ถ้าเขาหาย เราจะไม่ลืมพระคุณของคุณเลย ผมเห็นภาพโรแมนติกนะครับ พี่ไทยทำสีหน้าเอื่อมเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับมากมายเมื่อระวีมองดูจากกระจกเขาถึงกล้าพูดต่อด้วยน้ำเสียงเหมือนจะยั่วนิดๆไม่ทราบว่าเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ฉันก็มีฝีมือเหมือนกันแหละน่า จอมปลอมหรือครับ นายอย่ารู้ดีกว่า เขาสะบัดเสียงแต่ความครึ้มใจยังมีมากสักวันเกณฑ์เกต เขาจะได้รู้ว่าหล่อนหวานเหมือนที่เขาวาดเอาไว้หรือไม่ ผมกำลังเวทนาคุณเกต นายกำลังเห็นฉันเป็นคนโฉดใช่ไหม ผมไม่ได้พูดนะครับไม่ได้พูดเลย นายมันมากขึ้นทุกวันจริงๆ มันเรื่องของฉัน เขาบอกเสียงห้วนเหมือนจะยุติเรื่องนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ นายจัดการเฉพาะเรื่องที่ฉันมอบหมายให้ทำดีกว่า คุณไทยไม่กลัวจะยุ่งหรอครับ ฉันมีทางออกที่ดีพร้อมเสมอ ก่อนจะทำลงไปทุกอย่างนายไม่ต้องห่วงฉัน ไอ้เรื่องไม่ห่วงนี่เห็นจะห้ามยากสักหน่อยมันถลำห่วงไปแล้วนี่ครับห่วงมากเสียด้วย คุณไทยกำลังเล่นกับไฟ แล้ววันไหนโดนไฟลวกเอาเป็นแผลเปื่อยผุพองเมื่อนั้นแหละคุณไทยถึงจะได้รู้ว่าไฟมันมีอานุภาพแค่ไหน ฉันก็เป็นไฟเหมือนกันนะ เขากล่าวอ้างยิ้มยิ้ม ไฟเจอกับไฟด้วยกัน ฉันคงจะไม่มีอะไรให้ร้อนจนเป็นแผลผุพองอย่างที่นายกลัว ของพักนั้นมันก็ไม่แน่หรอกครับ ขออย่าตั้งอยู่บนความประมาทก็แล้วกันมันจะเจ็บ เจ็บมากด้วย ผมไม่อาจจะเตือนคุณไทยมากไปกว่านี้อีกแล้วล่ะครับมันไม่ค่อยจะสมควร นายรู้เหมือนกันนี่นึกว่าจะไม่รู้ คุณไทยอย่าประชดผมดีกว่าผมอยากบอกแต่ผมกลัวแทนคุณชนะก็ไม่ใช่ย่อยคุณเกตก็เหมือนกัน ถ้าคุณไทยทำลงไปโดยมีความบริสุทธิ์ใจเป็นที่ตั้งก็แล้วกันไป นายก็เป็นผู้ชายเหมือนฉัน แต่ผมเป็นคนมั่นคงครับรักก็บอกรักชอบก็บอกชอบ ก็ถ้าฉันบอกเขามีหรือที่เขาจะฟัง ผู้หญิงคนนั้นไม่ขายไม่เปิดโอกาสให้เข้าถึงตัว ฉันถึงต้องทำเหมือนเล่นละครไง คุณเกณฑ์เกตรักผู้ชายคนนั้นมากนะครับ เขาควรจะภูมิใจ เสียดายที่เขาไม่มีโอกาสอีก อาจจะมีนะอาจจะมี ถึงวันนั้นคุณไทยก็จะต้องปวดร้าว ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะ นี่นายคิดว่าฉันตกหลุมรักเกณฑ์เกตละสิ เปล่าเลยเปล่าจริงๆถ้าการที่ปากแข็งทำให้คุณไทยสบายใจก็เชิญเถอะครับ เกณฑ์เกตขังตัวเองอยู่ในห้อง หลังจากอาหารมื้อค่ำผ่านไปแล้ว หล่อนพอจะมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง แล้ววันนี้หล่อนหมกมุ่นอยู่กับการเข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ของพี่ไทย ยังระแวงอยู่ว่าเขาจะมาไม้ไหนกันแน่ ภายใต้ความสุภาพนั่นเขาเก็บซ่อนสิ่งใดเอาไว้บ้าง หล่อนก็ยังไม่แน่ใจ น้ำใจของเขาหล่อนก็ได้เห็นจากความตั้งใจที่จะช่วยเหลืออาม คนอย่างเขาไม่จำเป็นต้องยื่นมือลงมา เพราะรู้ว่าในปีหนึ่งๆแม้เขาจะติดอันดับชื่อของคนทำการกุศล แต่เขาไม่จำเป็นต้องลงมาโอบอุ้มอุปการะอามเป็นการพิเศษ แต่ในเมื่อมันอาจจะเป็นผลดีต่ออาม เกณฑ์เกตก็รู้สึกว่าหากหล่อนปฏิเสธไป หล่อนก็อาจจะเสียใจภายหลังได้ อามอาจจะมีโอกาส หากมีเงิน เงินที่หล่อนไม่มี และคุณบังออนก็ไม่มี ก็ลองดูกันก่อน ดีกว่าไม่ได้ลองเอาเสียเลย มันก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน คิดอย่างนั้นแล้วเกณฑ์เกตก็พยายามหักใจ ไม่คิดมากต่อไปอีก บางทีการมองคนในแง่ร้ายก็อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ทางใจมากกว่าอย่างอื่น สู้ไม่คิดมากดีกว่า ระมัดระวังตัวเองในการคบหากับเขาก็คงจะพอ หากจะมีอะไรเกินกว่าความเป็นเพื่อนค่อยตัดสินใจใหม่ เกณฑ์เกตหวังว่าคำว่าเพื่อน จะเป็นโล่กำบังภัยให้หล่อนได้ คืนต่อมาหลังจากการแสดง เกณฑ์เกตได้รับช่อดอกไม้ช่อใหญ่ จัดมาสวยงาม เป็นดอกไม้เมืองหนาวราคาแพง มีริบบิ้นสีชมพูพวงใหญ่มีนามบัตรแนบติดมาด้วย เพื่อนพ้องของหล่อนจะโงกหน้ามามองแล้วยิ้มล้อเลียน จริงอยู่มันไม่ใช่ดอกไม้ช่อแรก แต่การรับช่อดอกไม้แบบนี้แปลว่ามีคนพึงพอใจ รุ่นพี่คนหนึ่งเอ่ยยิ้มยิ้ม ดูให้ดีๆนะ มีซองเงินแนบมาด้วยไหม เพราะเคยมีคนทำแบบนั้นแล้วเกณฑ์เกตปฏิเสธโดยการคืนเงินไปให้ หล่อนไม่รับเงินไม่ใช่รังเกียจเงิน แต่หล่อนรู้ว่าเงินนั่นไม่ใช่ค่าพึงพอใจที่ให้เพราะประทับใจในการแสดง แต่เป็นการวางมัดจำเพื่อซื้อ ไม่มีค่ะ คราวนี้ไม่มี มีใครมาหลงอีกล่ะ เกณฑ์เกตยิ้ม ไปไปซะระวังจะเป็นสาวแก่ คราวนี้เกณฑ์เกตได้หัวเราะ ไม่แค่ยิ้ม และเอานามบัตรนั่นมาดู แล้วก็ไม่ประหลาดใจมากนักเมื่อเห็นชื่อของพี่ไทยโดดเด่น ทั้งชื่อและนามสกุล แต่มีตำแหน่งใดๆปรากฏอยู่อีก นอกจากชื่อบริษัทตัวเล็กๆ ตรงมุมล่างด้านขวา ชื่ออะไร พี่ไทย เพื่อนนะคะ เกณฑ์เกตบอกวางดอกไม้เอาไว้ แล้วเลยเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องแต่งตัว ก่อนจะกลับออกมาในชุดเสื้อทรงหลวมแขนยาวแค่ข้อศอก กับกางเกงทรงหลวมสบายๆ คว้ากระเป๋าสะพายมาถือหยิบช่อดอกไม้มาด้วย พี่เกดเจ้านายขอพบแน่ เด็กสาวรุ่นน้องโผล่หน้ามาบอก เดี๋ยวนี้ด้วยนะ เกณฑ์เกตเลยไปหาเขาก่อน เข้าไปในห้องที่เป็นห้องทำงานของเขา หนุ่มใหญ่วัย40เศษๆรูปร่างบึกบึน ใบหน้าบอกว่าเขาผ่านมามาก ก่อนจะอยู่ตรงนี้ในตำแหน่งนี้ เมื่อเห็นเกณฑ์เกตเขามองเลยไปถึงดอกไม้ที่หล่อนถือมาด้วยก่อนจะอมยิ้ม ดอกไม้สวยนี่เหมาะกับคนสวยๆ เกณฑ์เกตนั่งลงที่เก้าอี้ตรงหน้าโต๊ะทำงาน มันรกด้วยกองหนังสือมากมาย จนแทบจะต้องแหวกหาของกันนั่นละ เขาเอนพิงพนักประสานมือเข้าด้วยกันตรงระหว่างอก จับตามองหล่อนอย่างพิจารณา คุณพี่ไทยเป็นคนแปลก มีอะไรหรือคะ ผมอยากจะเตือนเป็นการส่วนตัว ก็เห็นคุณมานานไม่ใช่เพิ่งจะรู้จักกัน เมื่อตอนเขาจะทำร้านนี้ เขาเป็นคนไปทาบทามเกณฑ์เกต ตอนนั้นหล่อนยังเป็นครูสอนนาฏศิลป์ในโรงเรียน รับเงินเดือนตามระบบราชการ ไม่มากนักในแต่ละเดือน เขารู้ว่าหล่อนรับงานแสดงเป็นครั้งคราว เขามีข้อเสนอที่ดีกว่า จนหล่อนยอมลาออกมาปักหลักกับเขาที่นี่ แล้วเขาก็เปิดกว้างให้หล่อนรับงานแสดงข้างนอกได้อีกด้วย เงินดีได้พูดกันง่ายเสมอ หากอยากจะพูด ผมไม่ไว้ใจเขา เกตก็เหมือนกัน ปกติเขาไม่ค่อยจะยุ่งกับผู้หญิง เรื่องนี้ไม่มีด่างพร้อยเลยในชีวิต เขาเป็นคนสะอาดมากในเรื่องนี้ มันถึงแปลกที่เขามาที่นี่ คืนนี้เขามาหรือคะ คุณคงไม่เห็นเพราะอยู่บนเวทีไฟมันจ้า เขามา ผู้ชายคนนี้ไม่เคยนิยมของไทย สไตล์แบบไทยๆอยู่ๆ เขาก็เกิดเปลี่ยนแปลงตัวเองมันแปลกไหมเกณฑ์เกต แปลกค่ะ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนโดยทุกอย่างก็ยังคงเดิม มันก็เป็นการดีนี่คะ ที่เราจะได้คนนิยมไทยเพิ่มขึ้นอีกคน ผมกลัวจะไม่แค่นั้น คุณเกต ไอเรื่องทำนองนี้ มันก็เข้าเขาว่า เสาศิลา8 ศอก ตอกเป็นหลักนั่นแหละ เกณฑ์เกตหน้าเข้มขึ้น หล่อนเน้นเสียงพูดช้าๆและทัดถ้อยชัดคำ เกตไม่เคยหวั่นไหวง่ายๆหรอกค่ะ ไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหน ยิ่งรู้แบบนี้เกตยิ่งระวังตัว